เด็กยักษ์ครับ
ฮะโปรเจกต์ยักษ์เลยเหรอ
ใหญ่บิ๊กบึ้มเลย
ก็เขาบอกว่าอลังการเลยโปรเจกต์นี้
อลังการงานสร้างจัดเต็มทุ่มงบทุกอย่างเลยแบบพี่บีเวอร์
โอ้ โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากก็เจ็ดประจันบาน นะครับก็จะเป็นเจ็ดประจันบานในเวอร์ชั่น ของทางช่อง 7 HD
ครับ
นะครับคือก่อนอื่นผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมอ่ะ เป็นแฟนหนังเรื่องเจ็ดประจันบานมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ผมก็เป็นเพื่อนกับ เฉลิมด้วยเฉลิมวงศ์พิมพ์ เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาก็เสียแล้วนะครับคราวนี้ผมก็เลยหยิบโปรเจกต์นี้ขึ้นมาคราวนี้หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะ แล้วไอ้เวอร์ชันของผมมันจะเป็นยังไงเนี่ยผมอาจจะยังบอกอะไรไม่ได้แต่ว่าเหมือนอยากให้เต็มตัวก่อนเล็กๆว่า เวอร์ชันนี้มันจะเป็นเวอร์ชันในยุคของเวอร์ชันพวกเราดูนะครับคือจริงๆผมชื่นชมและเป็นสาวกตัวยงของเจ็ดประจันบาน ก็อยากจะให้ฝากติดตามแล้วก็เปิดใจนะครับมาลองดูเวอร์ชันนี้กันว่าจะเป็นยังไงแต่ส่วนเรื่องมันจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยผมอยากให้ไปติดตามทางช่อง 7 HD มากกว่าว่า 10 EP นะครับเรามีแค่ 10 EP เอง ว่าเรื่องราวเราจะนำเสนอในรูปแบบไหน แต่แน่นอนครับชื่อยังเป็นชื่อเดิม ตัวละครชื่อแต่ละคนดันมหิทาคีเมฆยันจ่าดับจำปอยังมีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราได้ก็คงจะเห็นแล้วว่าเราได้ใครมาเล่นบ้าง ที่เป็นกระแสก็คงจะไม่พ้นคุณเป้อารักษ์นั่นแหละครับ
แล้วเพราะอะไรถึงเลือกเป้อารักษ์
เออถึงมาเป็นไงพี่
จริงๆนะปัจจุบันเรายังไม่ได้เฉลยด้วยว่าใครเล่นเป็นใครแต่ผมคิดว่าหลายคนหลายท่านอาจ จะเดาได้แหละแหมเป้มาต้องเป็นใครใช่ไหมครับด้วยเหตุผลนี้ คือจริงๆโปรเจกต์นี้ผมเล็งเป้ตั้งแต่แรกเลย ผมอยากนำเสนอ หลายปีที่ผ่านมาผมทำแอคชั่นดุดันทำแอคชั่นดูแล้ว น่าทำอย่างเงี้ย นะ ผมเลยอยากนำเสนอแอคชั่น comedy
ครับ
นะครับเป็นแอคชั่นที่ ถ้าเป็นภาษาง่ายๆนะ ไอ้พวกนี้มันกวนตีนแต่มันก็น่ารัก แล้วก็ผมอยากให้ ครอบครัวดูได้นะครับไม่มีฉากรุนแรง แต่ถามว่ายังจัดเรื่องระเบิดเรื่องอะไรอันนี้ยังเต็มเหมือนเดิมแต่ฉากที่มีลักษณะส่อถึงความรุนแรงส่อถึงความหวาดเสียว อันนี้เราจะงดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแอคชั่น comedy เราต้องการเรื่องของความตลกสนุกระเบิดจริง ระเบิดไปหัวเราะไประเบิดไปไอ้พวกนี้มันขำไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ละคนก็ทำออกมาได้ดี นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้
ครับ
นะ
กับการถ่ายทำหรืองบอะไรอย่างเงี้ยพี่แอมบอกว่าแบบทุ่มทุนอลังการเยอะงานสร้างมาก
เยอะไหม
ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ทางช่อง 7 HD ให้ความสำคัญ
ครับ
นะครับ แล้วก็ใช้คำว่าทุ่มทุน เลย ก็จริงๆ ก็ทุกอย่างที่เรามีเราก็นำมาใช้หมดเลยนะครับแล้วมันก็เป็นโปรเจกต์ที่ นานๆจะเกิดขึ้นกับทางช่องด้วยเพราะว่าเราใช้พระเอกถึง7คน นางเอกอีกใช่ไหมครับจากเดิมค่ายเคยทำเรื่องเสาห้าใช่ไหมครับพระเอก5คนแต่ตอนนี้มันกลายเป็นพระเอก7คนนะครับมันก็ มันทุ่มนะเพราะมัน7คนน่ะใช่ไหมครับ
ต่างจากเวอร์ชันเก่ายังไงบ้างคะพี่เพราะว่าแบบนักแสดงแต่ละคนอย่างเงี้ยแบบอันนั้นมันจะดูกวนๆแต่ละคนมี character แต่เนี้ย
คือผมอยากให้แยกในระหว่างหนัง กับซีรีส์ที่อยู่บนทีวี
ครับ
ใช่ไหมครับหนังก็จะมีต้นตำรับของหนัง
ครับ
ใช่ไหมครับตัวละครที่แต่ละตัวที่เขามี character บางคนนำมาเปรียบเทียบกันเอ้ยคนนี้จะเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่าจริงๆผมอยากบอกงี้ ผมอยากให้หนังเป็นตำนานของหนัง ใช่ไหมครับเป็นตำนานของหนัง การที่ผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยลองมาดูเวอร์ชั่นนี้ของผมอ่ะคือผมไม่อยากให้เกิดการเปรียบเทียบว่าเอ๊ะ ในยุคของโอลิเวอร์ทำแล้วไปเปรียบเทียบกับยุคเก่า จริงๆแล้วผมมิบังอาจเปรียบเทียบเลยอันนี้พูดตรงๆนะครับด้วยความที่เขาเป็นภาพยนตร์ที่อยู่ใน ใจของคุณผู้ชมมานานยาวนานมากจนผมมองว่านั่นคือตำนาน แล้วผมไม่อยากให้เปรียบเทียบฉะนั้นในเวอร์ชั่นของผมเนี่ย อาจจะแปลกอาจจะแตกต่างไปมันก็เกิดขึ้นจากการที่ผมนำเรื่องนี้มานำเสนอในรูปแบบของเวอร์ชั่นนี้ ฉะนั้น ถ้าเราจะบอกว่าภาพยนตร์แล้วมาเปรียบเทียบกับยุคของผมนั้นจริงๆด้วยจากใจเลยผมไม่บังอาจเปรียบเทียบแน่นอน อยากให้เขาเป็นอมตะของเขาต่อไปแต่ชื่อตัวละครสถานการณ์จะใกล้เคียงกันแต่จะเป็นรูปแบบอันไหนนั้นเนี่ยแหมโดยธรรมชาติผมก็ต้องบอกว่าอุบไว้ก่อน นั่นแหละครับ
แต่ก็จะมาเพิ่มฉากให้มันมันขึ้น
ให้มันเหมือน
ใช่ใช่ใช่ครับให้เข้ากับ
เข้ากับยุค
ยุคสมัยนะครับ
ไม่เขียนบทเรื่อง
บทใส่
คุณชุนครับคุณชุนเป็นคนเขียนชุนเป็นคนเขียน ใช่ใช่ครับ
อย่างงบเมื่อกี้บอกว่าแบบค่อนข้างทุ่มไปเยอะ มันเยอะขนาดไหนพี่เวอร์สำหรับพี่เวอร์แล้วก็แบบ
กี่หลักครับ
อุ้ยก็
10
ช่องให้การให้เขาเรียกใช้คำว่าทุ่มใช่ไหมครับก็ได้เพราะว่าเราก็ ทุ่มทั้งสภาพกำลังเงิน
อืม
production กำลังกายกำลังใจ ใช่ครับ
ที่
แล้วก็ด้วยความที่มันเรามีประมาณ10 EP จำนวนถ่ายทำเราก็น้อยฉะนั้นเนี่ยแต่ละฉากที่เรานำมา7คนรวมกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก นั่นแหละครับ
พูดถึงนักแสดงหน่อยนักแสดงแต่ละคนเป็นไงบ้างคะปิดกล้องไปแล้วด้วยสายข่าวเป็นไงบ้าง
คุณเป้อารักษ์เราไม่ต้องพูดถึง
ครับ
เขาเล่นได้ทุกอย่างที่เราต้องการ เขาทำอะไรเราก็รู้สึกได้เลยแต่ที่เหลือทั้ง6ท่านก็ออกมาได้ดี
ครับ
นะครับออกมาได้ดีจริงๆถามว่าพวกเขามีความกดดันไหมพวกเขาก็มีความกดดันเพราะว่าหลังจากที่โปสเตอร์ออกไปแล้วมันเกิดการเปรียบเทียบ
อืม
ว่าเอ้ยอะไรนะ ไอ้อะไรมีตลอใช่ไหมครับมีตลอจริงๆผมจะย้อนกลับไปว่า ด้วยความสัตย์จริงผมมีบางอาจเปรียบเทียบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เวอร์ชันนี้มันจะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับจะถูกใจหรือไม่ถูกใจผมว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในวันที่ on air กันนั่นแหละครับ
แล้วน้องๆแต่ละคนได้กลับไปดูเวอร์ชันก่อนไหมพี่หรือแบบไม่
ดูเขาก็ดูกันนะครับเขาก็ดูกันแต่ว่าผมก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่า อ่ะเราขออนุญาตพูดถึงบุคคลสำคัญในวงการตลกเราคือน้าค่อม จุกเบี้ยวสกุลแสดงโดยน้าค่อม
ครับ
น้าค่อมคือน้าค่อม มันจะไม่มีวันที่มีใครแสดงได้เท่า หรือดีกว่าน้าค่อม สมมุติ1 ใน 6คนนั้นซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นจุกเบี้ยวสกุล
ครับ
มีใครบ้างก็6 คน
หกคนที่
ก็ ตามที่ประกาศไปตามประกาศไปก็เป็นพระเอกช่อง 7ทั้งหมดเลยก็จะมีคุณโอ๊ตชาคริตมีคุณบิวนะครับมีคุณแทน มีคุณโหน นะครับ มีคุณแชปวรากรแล้วก็มีน้องใหม่จากTSM อีกหนึ่งท่าน6ท่านรวมกับคุณเป้เป็น7ใช่ไหมครับคราวนี้ จะไม่มีใครแสดงได้ดีกว่าหรือดีเท่ากับนาคอม ผมเชื่อว่านับจากนี้ไม่ว่าจะกี่ยุคนาคอมคือนาคอมถูกไหมครับฉะนั้นจุกเบี้ยวสกุลที่แสดงโดยนาคอมเนี่ย จะกลายเป็นตำนานของพวกเราตลอดไป แล้วถ้าวันหนึ่งมีคนมาแสดงเป็นจุกเบี้ยวสกุล ผมก็เชื่อว่าเขาก็จะเป็นแบบอย่างที่เขาจะไม่มีวันที่อุ้ย แสดงดีกว่าเป็นไปไม่ได้แสดงสู้ไม่ได้เป็นไปได้เพราะนาคอมคือนาคอมใช่ไหมครับฉะนั้นอ่ะผมเลยมองว่า กลุ่มพวกเขาคือกลุ่มตำนาน นะครับแล้วก็กลุ่มผมเหมือนเด็กที่เกิดในยุคนี้ ใช่ไหมเราก็จะไม่เหมือนผู้ใหญ่ที่เกิดในยุคนั้นใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละยุคก็จะมีความสำคัญแล้วก็มีทรงคุณค่าของแต่ละยุค ผมได้อ่านคอมเมนต์เยอะนะครับถึงการเปรียบ ผมเข้าใจแล้วผมก็เคารพในสิ่งที่คอมเมนต์มาทุกคอมเมนต์เพราะถือว่าทุกความคิดเห็นทุกคนมีสิทธิ์ถูกไหมครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในมุมต่างๆอันนี้ผมเคารพสิทธิ์แล้วก็เคารพทุกคอมเมนต์แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ยังไม่เคยพูดที่ไหนด้วยก็เลยอยากจะบอกว่า ยุคนี้ก็ขอลองเปิดใจดูครับว่าเด็กยุคนี้เขาเล่นกันยังไง ใช่ไหมครับเราอาจจะนึกถึงนักคอม1 ใน 6คนนั้นอาจจะเป็นจุกเบี้ยวสกุลอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจแต่ ผมด้วยความเคารพว่า นักคอมคือสุดยอดที่ไม่มีใครเปรียบได้ไม่มีใครเท่าได้ ลองเปิดใจให้เด็กพวกนี้มันดูนั่นแหละครับ
แต่ละครหรืออะไรของที่ว่าเวลากำกับอะไรเงี้ยก็คือแบบพูดถึงมันเป็นกระแสที่ตลอดเลยเนี่ยเรา
เรตติ้งก็จะ
ยังไงบ้างเรตติ้ง
โอ้อันนี้ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยครับด้วยความ เมตตาของผู้ใหญ่ทางช่อง 7 HD แล้วก็รวมถึงนักแสดงที่เขาแสดงดีจนผมอาจจะไม่ต้องกำกับอะไรมากนะครับ
ครับ
มียูลงยูริอะไร
มีแผน เรื่องอะไรอีกคะนอกจากเรื่องนี้
แต่เรื่องอะไรไหม
ในอนาคตข้างหน้าเรามีโปรเจกต์กับทางช่อง 7 อยู่อันนี้ เขาชอบให้พูดว่าขออุบเอาไว้ก่อน
เป็น
แต่ปีหน้ามีแน่นอนครับ
มันเป็นเกี่ยวกับอะไรที่ว่ามันเป็นยูริมันเป็นวายมันเป็นอะไรที่เราแบบ
เหมือนตอนนั้นที่เคยถามว่าแบบยูริหรือไวหรือเปล่า
เรา ว่าเป็นวายนะยูรินะ
โอเคเดี๋ยวเราแยก2ประเด็นก่อน <laughs> เดี๋ยวยูริเก็บไว้ก่อน
ยูริก่อนนะเอา
เอาโปรเจกต์กับทางช่อง
ธรรมดาก่อนจะมี
กับจอช่องก่อนนะโอเคครับ
เรายังมีอยู่
แอคชั่น
หลายโปรเจกต์อย่าให้ผมนับเรื่องเลยเดี๋ยวมัน เดี๋ยวคนอื่นจะบอกว่างานเยอะแต่จริงๆงานเรายังไม่เยอะ
ไม่แต่เขาบอกว่าพอแบบโปรเจกต์ที่จะเปิดไม่ต้องเป็นลับอะไรอย่างเงี้ยผมที่ว่าคือมันต้องเลิศต้องปังอยู่แล้วนะคนก็แบบว่า
ครับ
ตั้งหน้าตั้งตารอว่ามัน
ก็ปีหน้าเรามีครับเรามีเพราะตอนนี้ยุคมันเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นเรื่องของซีรีส์แล้ว
มีเรื่อง
เราสังเกตไหมครับว่าตอนนี้ เราจะดูซีรีส์ที่มีความยาวระหว่าง8ถึง12 EP ใช่ไหมครับ ทางค่ายก็จะผลิตลักษณะแบบนี้ออกมาให้กับทางช่องแล้วเราก็ได้รับโอกาสจากช่องให้ผลิตแนวซีรีส์ตรงนี้ด้วย ส่วนเมื่อกี้คำถามเรื่องยูริยังอยู่ในโปรเจกต์ที่เรากำลังคุยกันอยู่ครับเพราะจริงๆแล้วอ่ะผมเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าผมอยากทำยูริผมอยากทำบู๊แบบหนักๆอยากทำบู๊แบบ
ยูริ
นางเอกโดนตีนได้อะ
โดนระเบิดโดนอะไร
โดนระเบิดโดนอะไรนะ
<laughs> โดนระเบิดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเล็งนางเอกไว้ใครบ้างคะพี่โบ
ใช่ไหม
มีเล็ง
โปรเจกต์ของเราอยู่ในระหว่างของการ คุยในเรื่องของบท
ครับ
ใช่ไหมครับพอบทมันจบหมดแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดทำการ cast นะครับแล้วก็หาผู้เหมาะสมเข้ามา
ครับ
แต่ยูริอันเนี้ยอาจจะขยับไปข้างหลังหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรามีโปรเจกต์กับ ในเรื่องที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้ เรายังมีโปรเจกต์ภาพยนตร์อีกด้วยนะ
เอา
ใช่อย่าง31 ธันวาเนี้ย ป๋าโกพิเชษฐ์ศรีราชา
ขอดิบ
ใช่ปอบดิบดิบ
แบบดิบ
นะครับเข้าฉาย31 ธันวา
วันนี้ปีใหม่เลย
ป๋าโกกำกับผมเป็นผู้ช่วยนะ
อ๋อ
นี่ป๋าโกกำกับครับผมเป็นผู้ช่วย31
ไม่ใช่พี่ว่า
ธันวาก็จะเข้าฉาย แล้วก็จะเป็นภาพยนตร์ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกในปีนี้มั้งที่ฉายพร้อมกับสปป.ลาวด้วยในวันที่31แล้วก็วันที่23เรามี รอบเพรส ใช่
24 23
23
จากธันวา
23 ธันวา
ธันวาใช่แล้วก็
จากที่ไหนรอบเพจครับ
จัดที่
ไกลก็ได้ไกล
ฮะ
เดี๋ยวใกล้ๆที่ไหนนะ เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์โอเค
ใช่แล้วในปอบดิบดิเรามีเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยนะ
ยังไงครับ spoil
ยังเดี๋ยวไปดูวันที่ 23นักแสดงที่เซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆ
เดี๋ยวรอ จริง
แล้วก็เป็นเจ้าแรกด้วยเดี๋ยววันที่23เขาก็น่าจะมางานด้วยเหมือนกัน
โอ้โห
ตำนานเหมือนกลับมากันหมดเลยทั้งตำนานปอบยิ่ง
ใช่
นานปอ
ยงอะไรหลายคนเลย
ก็นำโดยพี่หน่อย
ไม่หน่อยไม่หน่อย
แม่หน่อยที่เราบอกว่าปอบหยิบ
แบบหยิบ
ใช่ไหมครับแล้วก็เหล่านักแสดง
หมอปลา
ยี่ อุ้ยรู้ได้ไง
รู้
แหมรู้ด้วย
นี่เขาให้คุณสีมากคนนั้นนะ
อ๋อครับก็จะมี 23จะเป็นรอบ
หมอปลา
press แล้วก็ฉายจริงก็เป็น 31ครับแล้วก็ทางค่ายก็ยังมีภาพยนตร์
นะ
ที่กำลังจะทำในปีหน้าอยู่ ใช่
โอ้ยงานเยอะ
เยอะมากกับพี่เวอร์
โอ้ยผู้ใหญ่เอ็นดู
แต่เยอะจริง
ใช่
มูบอกนะมูบอกนะ
พี่เวอร์ได้พักหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับหรือเวลามุมบางคนบอกว่าโอ้พี่เวอร์ต้องเป๊ะเป๊ะทุกอย่างเลย
พัก ผมก็ได้พักแหละ
หรอ
งานเยอะดีกว่าไม่มีงานเนาะเอาตรงนะอันนี้ต้อง
จริงจริงจริงพี่เวอร์จริง
เขาบอกว่าทำ
มี
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณพี่ๆด้วยที่เขียนข่าวเยอะๆเฮ้ยเอาไอ้เวอร์มากำกับดีกว่าเอาทีมไอ้เวอร์ทำดีกว่าอะไรเงี้ย
สนั่นโซเชียล สนั่นโซเชียล
เขาบอกว่าทำงานกับพี่เวอร์โหด
ใช่
เวอร์โหด
โหดมากเขาบอกเป๊ะมากโหดแล้วก็เป๊ะ
ฮะ
จริงไหม
คือผม
เนี่ยมีคอมเมนต์บอกว่าจริงครับจริงครับเต็มเลย
แค่เป็น คนเสียงดัง
หรอ
ไม่มีอะไรหรอกผมแค่ คือผมมาทำแอคชั่น แล้วผมก็มีแต่ผู้ชายผู้ชายผู้ชายระเบิดปืนเอฟเฟกต์ stunt
ต้องเสียงดังหน่อยนะ
ดังหน่อยแล้วมุม
แม่
soft พี่ว่ามีไหมครับที่จริงเวลา
มีอยู่กับแฟนไงเป็นลูกไก่เลย
ปิดเลยปากให้อยู่กับแฟนปิดเลย
ใช่อยู่กับแฟนนี่เป็นลูกไก่เลยใช
แต่อยู่กับนักแสดงผู้ชายไม่ได้เราต้อง
่
ไม่ได้เราต้องแบบ
ก็ธรรมดาเวลาเราทำ มันก็ต้องเสียงดัง ใช่ไหมครับระบบการบังคับบัญชาในกองอะไรอย่างเงี้ยใช่
นักแสดงกลัวไหม
ไม่กลัว
อ๋อเหรอ
ไอ้พวกนี้มันไม่กลัวผมหรอก
ไม่กลัวใช่เหรอเขาบอกว่ากลัว
ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวไม่กลัวใช่ นั่นแหละครับ ได้
โอเคเนาะ
เวอร์นี่มูเก่งแน่เลยเนี่ย
อะไรนะ
เยอะมูเก่งนะมู
มูเก่งเหรอพี่ นี่ไงมู
แฟนมูเก่ง
อ๋อมี
ใช่แฟนมูเก่ง
แต่เราพี่ว่าทั้งมูเก่งทั้งเรตติ้งอะไรทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ฝากภาพยนตร์ปอบดิบ
ปรับดิบๆได้พี่ว่าฝากแล้วสำเร็จได้
ฝากหน่อยนะครับ ก็ ฝากภาพยนตร์ปอบดิบๆนะครับ31 ธันวาคมนะครับ เราจะเข้าฉายพร้อมกัน2ประเทศคือประเทศไทยแล้วก็สปป.ลาวเป็นภาพยนตร์เบาสมองช่วงปีใหม่ พาครอบครัวกันไปดู
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัย
นะครับ เอาขำอย่างเดียวมีความสุขในช่วงปีใหม่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พี่ว่าถ่ายรูป